สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันกับเจ๊ลินอีกครั้งนะคะ ใน Far Cry สี่ จ้า ลินจำไม่ได้แล้วว่าเป็นตะลุยคีราด part ที่เท่าไหร่อะ นี่ก็กำลังจะยึดค่าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอ๋อ กำลังจะยึดค่าย พอดีผ่านมา
Orders are to shoot rebels on sight.
แอบแอบตะคุ่มตะคุ่มไปก่อน อ่ะ เปลี่ยนอาวุธ รู้สึกว่ามันเป็นระเบิด ก็เปลี่ยนเป็นหัวปกติก่อน แล้วก็ เออ เสาสัญญาณนั่นไง มันจะมีรังผึ้งอยู่ สอยไปเลย อืม โดนใครป่ะ ไม่โดนเว้ย อืม เจอ <laughs> เจอรังผึ้งหล่นลองอึม ไปไหนแล้ววะ อีกคนเมื่อกี้ ช่างแม่ม อุ้ยชิบหายแล้วมันหันหน้าทางนี้
I used to guard the royal palace.
อีเหี้ยไม่โดน ชิบหายแล้ว ดีนะมันไม่รู้ตัว ระ ระวัง เอ้ย มันมันเริ่มส่งกระใสแล้ว เออ ขอขึ้นไปบน กระไดหน่อย ทำไมคานช้าจังวะ หรือว่ายังไม่ได้อัพไอ้ skill เดินไวก็ไม่รู้ สงสัย
So sore.
คานยุงยิงยุงยิงน่ารักดี อ้าวว่าไงจ๊ะ มึงทำอะไรขวงมีด อุ้ยอุบัติเหตุ โอ้เฮียมันวิ่งแล้ว
Search the area.
ค้นพื้นที่สิก้าวเลย ไม่รู้ได้ไงเป็นกู กูรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้ อยู่เฮียเลยล่ะ
Where are you hiding?
มึงอยู่ไหนวะ
Coward!
ออกมา ไม่ ออกทำไมเรา
Find what caused that!
อะไรนะ ไปดูสิ
I got nothing.
เดี๋ยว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 
But I bet it's more rebels messing with us.
อ้าวกับระเบิดก็หมดพอดีอีก โอ้ย อีลูกซอง นะ เราเผายาไปหนึ่งกองนะ มันก็เลยโมโหป่ะ มึงอย่าเดินยึกยักยึกยักสิ ชิบหายแล้ว อุ้ยอีเป็ดที่ขึ้นมา มึงขึ้นมาทำไม อีแว่น เฮ้ยมึงขึ้นมาทำไมอีแว่น อย่านะ โอ้ไม่โดนอีก เออ ลงมาเลยหานี่ เอาเลยนะ อย่าไปเมตตา เฮ้ยแท็กแท็กแท็กกัน
And active.
อ่ายังไม่ได้ปลดไอ้นั่นเลยนะเนี่ยกล่องสัญญาณแต่พยายามจะไม่ปลดเพราะว่า
Watch yourself. There could be
ป้อมนี่มันง่าย เนี่ยนะ
Look around.
ยิงไม่โดน
Find out if there's something there.
อะไรน่ะ อุ้ยมึงอย่าหลบดิวะ อะไรล่ะอย่างเงี้ย
Kutte kamine!
เฮ้ยแม่งกลัวแม่งขึ้นมาชิบหายเลย งานงอกเลยเจก็อย่าเดินทางสิวะตึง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 เนี่ย มึงไม่มีทางรอดหรอกเฮ้ยมันรู้แล้วเหรอยังน่า
He can't stay there forever!
อุ้ย เฮีย ตกใจ
Get him! Get here. There's nothing here.
อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีใครเลยโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะ เอาไงดี อ๋อเอาไปของขวัญจากพระเอก อุ้ยอ้าว <laughs> ไม่พบเจอ ลินว่าค่ายนี้มันมันง่ายที่สุดแล้วนะแต่ก็คือบางทีก็คิดว่าง่าย แล้วก็ชอบทำพลาด
Tired of
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรแต่เออคนนี้ไม่พลาดโอเคดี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  เขาอิงคายกูปามไปตั้งหลายสิบ อัน
Get too close to the city of Pain if I were you.
อ่ะค่อยๆลงแล้วกัน
People around there vanish all the time.
ใครขับรถมาโกลเด้นพาดเอ้ยระวัง
No, no, no!
โนโน โนโนโนแน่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 ป้าป้าโอ้โหแม่งขับเอ้ยระวัง เอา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  โหขับรถทหารแล้ววันเนี้ย เอา
The Bluers men came knocking at my
ไถเพื่อนไปสัก
door the other night.
ดีนะไม่ตาย
Thought is, I avoid that place.
แล้วโกลเด้นผ่านนี่จะจะเร่งรถขับรถอะไรของเขานักหนาวะไม่เข้าใจงงเว้ย
The alarms are still working.
เออ แน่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  อ่าพี่คนนี้นับยาอยู่ นับจำนวน อืมขาดตอนอ้าวแมนซังนี่หว่าอ้าวสวัสดีจ้าแมนขอแท็กมา ขึ้นมาไม่ขึ้นเว้ยใกล้เกิน เออ
The eagles go for the eyes first.
ขอเข้าไปนอนหน่อยจ้ามึงเพ้ออะไรวะคะ อืม อ๋อชิบหายแล้ว เพลง เพลงแม่งหายเลยเพิ่งสังเกตว่าพอศัตรูละมาแล้วเพลงก็เปลี่ยนอืมอืม อุ้ยเหี้ยช้าง อุ้ย โมโหไง <laughs> แล้วก็เดินอุ้ยอุ้ยออกพังเขาของเขาอีกช้างเอ้ย อย่ามาเหยียบโกลเด้นผ่านนะลูก เป็นไงมึงเจอช้างลงโทษ ใครขับรถชนอะไรวะ อ่าเขาเก็บนาย ชาวบ้านนี่หว่า หลบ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  เจอบาริเคด แล้วพี่โกลเด้นผ่านคนนั้นก็กระโดดเก่งนะ ขึ้นหลังคงหลังคาได้ ขอแท็กหน่อย เออขอบคุณครับไม่ได้จะยิงนะจะแท็ก อะไรวะ อ้าวสวัสดีพ่อค้า
My friend, I have new things to show you.
เหรอ
That is shit again!
โอ้นี่มันบ้าเลยเนี่ยขออนุญาตดูแมปจ้า หันไปนี่กูเห็นแต่โศกนาฏกรรม แล้วก็กองรถจอดกัน ไปคีฟอนนี่ไหมปลดล็อก ไอ้นั่นภารกิจ เอ่อ ก็วิ่งวิ่งเนี่ย ยังไม่ได้ปลดล็อกจริงด้วย non stop ก็คือคาม่าอีกเลเวลหนึ่งเหลือประมาณ อีกสามร้อย เอ่อ ไปนี่เอ๊ะมีปากันแวนว่ะ ไม่รู้มันจะมานี่เปล่า อ่า ลอง mark ไว้ก่อน เข้ามาใกล้ๆก็คือขับตรงมาแต่ลินไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยวออกสะพานหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอพุ่มพิศวงเข้าไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ พุ่มพิศวง ซ่อนในพุ่มมันจะช่วยเนียนศัตรูได้ระดับหนึ่ง โอเค ยิงดัก ยิงดัก ไม่เห็น ไม่เห็น เยี่ยม ถ้ามันเห็นนี่ยิงกูทิ่มหายไปแล้ว เอาต้นไม้บัง ไปไหน ไปไหน มึงอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้ เจอพุ่มพิศวงเข้าไปเป็นไงล่ะ ทำไมได้ยินเสียงหรอ เสียงช้าง โอเค หลอนนึกว่าเสียงแรดอีกเสียงตึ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 งแล้วหนูมากินอะไรย่าไหมเนี่ยลูก ฮะ จ้า กินอะไรย่าไหมอ่ะ อร่อยเหรอ งง เออ กลัวเจเฉยเลย ไม่เข้าใจ ก็คิดขึ้นมาได้ว่าอยากจะเดินทางไปแกล้งพี่บ่าว ไปแกล้งเฉยๆนะ ไม่ได้ไปหา <laughs> ถ้าไปหามันจะเข้าภารกิจไง อ่า นี่ก็จะเดินไปแกล้งเฉยๆ ถ้าว่าไปถือแก้เน็ตนี่โอเคไหมวะเนี่ย พ่อค้าก็เดินกุ ดุ้งกุดุ้งอยู่
People come from all over to buy from me
เอ
because I have number one items.
อ ถืออะไรดีวะ dealer เหรอ เดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนอาวุธหน่อยพ่อค้าครับ อยากมาใช้อาวุธมาตรฐานของเกมนี้กันจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอ เค เย้ เอา sniper เก็บไป เปลี่ยนสีสิ เปลี่ยนไงวะเนี่ย เอากูทาสีดำอยู่เหรอ หรือไง สีดำ ทำไมต้องเป็นลายแดงนะวะ สีขาว คลาสสิกก็คือลายไม้ อืม ตัวนี้ตาโกลเด้นผัดจะหายสีโกโอ้ไม่สวยอะมันดูเก๋ๆไงไม่รู้ คลาสสิก แบ็ค แล้วถ้าลายลายปกติจะเป็นไงวะ ก็สีออกเทาๆ เอ เค เป็นปืนที่สวยนะ ลินว่าแสงเงามันโอเคเลยอะรูปทรงปืนสวยมาก เอาเป็นคลาสสิกแล้วกัน ซองกระสุนยังเป็นโกลเด้นพาดเหมือนเดิมเนาะนั้นว่าพานท้ายกับที่จับเป็นลายไม้ โอเคเยี่ยม
I hope this helped you on your journey. If you need anything else, you know where to find me.
อาจ้ายังไงก็ได้เจอกันแล้วแหมพ่อค้าไม่ต้องชวนเชิญชวนหรอก อ่ะ
With the war,
ขอเปลี่ยนเป็น เอเคก่อน
you don't have time to go shop.
อืม
So I come to them. Hey? <laughs>
เขาเพ้ออะไรเขาวะ เออ เมื่อเมื่อกี้คุ้นๆเหมือนเห็นเบลทาวเวอร์เลย ไม่มี โอเค ไม่มีแล้วครับพ่อค้าไปแล้วไปแล้ว เช้าแล้วเนี่ย มัวแต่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 น่ะ อุ้ยเฮียอู้ไม่เอา ไป <laughs> เห็นไหมเห็นเมื่อกี้เห็นอะไรไหม โอ้ย my god ขอแท็กก่อน เออพ่อค้ามึงเดินระวังระวังนะ <laughs> ไม่เอาไม่อยากเสี่ยง เอาชีวิตไปแลกกับน้องแรดไม่ใช่เรื่อง ทำไมมันมันขับรถโฟกไปได้วะ เนี่ย
It's gotten to the point where I
<laughs> ขับได้นี่คือฮาเลยนะเนี่ย พูดถึง
any attention.
นึกถึงไอ้นี่เลย จี ที เอสี่เอาเอาเอาเมื่อเมื่อกี้มันเห็นรถอีแดง
Glad it's not me. So many people have
นั่นไงใช่จริงด้วย
that I've lost count.
เอออุ้ยอุ้ยไม่ยิงก็ไม่ได้อะถ้าไม่ยิงมันก็มาไล่อัดพี่โกลเด้นพาดเราอีก ไปเลยขี้เกียจยุ่งอะ <laughs> ขี้เกียจคุยของด้วย เออลินสงสัยมาตั้งนานแล้วไอไอห้องเนี้ยมันมันมันคืออะไรวะ มันคือห้องห้องน้ำป่ะ เฮ้ยห้องน้ำมันต้องอันนี้ดิ นี่นี่นี่ห้องน้ำ <laughs> ห้องขี้อะไรเงี้ย เออ รู้สึกว่า Far Cry สามมันจะมีโมเดลห้องน้ำนะ แต่รู้สึกว่า Far Cry สี่จะไม่มี อาจจะมีแต่ว่าเหมือนเห็นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไม่ไม่ได้ติดป้ายห้องน้ำอ่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้ คล้ายๆห้องเก็บของอ่ะ แต่ลินว่ามันเป็นห้องน้ำ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะพ่อค้าจ๋าเห็นไหมบอกแล้วยังไงก็เจอกัน คนเดิมมะเนี่ย
Best regards.
อ้าวก็คนเดิมนี่เหรอ
Are you a tourist?
อ่ะไหนๆก็เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียมารยาทเขาทักแล้วเราต้องซื้อของนะฮะ อ่า อันนึง อันนี้หน่อยก็ยังดี
Your business is appreciated.
สวัสดีจ้ะ เอาไม่ใช่แมนเว้ย เป็นตะลุง เอาทำไมไม่ทักอะหูใจร้าย ใจร้ายที่สุด ทางนี้ลงได้มีสมุนไพร
There's always something good cooking in Tirsa.
เขียวให้เก็บ อะไรวะ อะไร something good ฟังไม่ทัน <laughs> อ่ะแค่ป้ายก็เดินทะลุไม่ได้นะ เออดีแหละ ถ้าเดินทะลุได้สิแปลก โอ้ บ้านนี้ปลูกฝิ่นด้วยหรือนี่ มีรถโกลเด้นพาร์ทจอดอยู่ น่าจะเป็นบ้านโกลเด้นพาร์ทปะ ทำไมได้ยินเสียงอะไรว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้หูฝาดไปเปล่า หูฝาดไปบ่ นั่นไง กูว่ากูไม่ได้หูฝาดแล้วแหละ ไปดีกว่า อย่าไปยุ่ง <laughs> เออ กูต้องเดินอ้อมกลับไปแล้ว ไม่อยากมีเรื่องกับเสือดาวขี้ตื้อ เอ๊ะ ใครเนาะมาขับเรืออะไรตอนนี้ ชาวบ้านหรืออะไร ชาวบ้านวะ ว่าแต่คุณเห็นมันที่ลินเห็นไหมอะตอนเนี้ย หือ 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 เอ้ยเอ้ย ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไม่ได้จะยิงแคนเซิลก่อน แล้วปลาผีก็มีด้วยนะ กูยิงปลาผีเล่นสนุกกว่าอีก ไปเด้อไอเค ไม่ได้แดกกูหรอก จะแดกนางเอกก็ล้านปีเถอะจ้ะ เออ ผ่าน ผ่านเจลินไปก่อนนะ ไม่ยอม ไม่ยอม เจอพ่อค้าอีกแก อ่ะ เปลี่ยนเป็นปืนปกติ เอ เค
Always going to
จะว่าไปหยิบ เอ เค ขึ้นมาไวเหมือนกันนะ
When's she going to come visit me?
คือเขาไม่เห็นเราใช่ไหม อ่า เราก็ไปเลยไม่ซื้อ ไม่เสียมารยาทนะ ถ้าไม่เห็นนะ <laughs> ได้ยินเสียงรถกระบะอีกแล้ว รู้สึกว่าเป็นโกลเด้นพาร์ทแน่เลย อ่า จริงด้วย เล่น อุ๊ย เห็นมันทลินเห็นไหม นั่นไง มึงตายซะไอ้เปรต ใครขับว่าเอ ไอ้มีดลีคิมฮวงแน่เลยที่ขับรถเนี่ย แฮนทู อุ้ย เลฟอน ช่วยชาวบ้านก่อน เอ้ย ช่วยโกลเด้นพาร์ทก่อน ชิปไก่แล้วเออ มึงอยากจะตายที่นี่เหรอ ยิงใคร อืม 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 ไม่ตาย ไม่ตาย รีโหลดดิ ดูหลังให้ด้วย รีโหลดดิ watch my back นึกถึงภาคสามเลยอ่ะ เอ หมด co-op อ่ะ เอ ที่เล่นเป็นตัวละครสี่คนที่ไม่ใช่ของเนื้อเรื่องหลักที่ไม่ใช่เจสันน่ะ เวลาตัวละคร reload แล้วจะร้องอ่ะ reload watch my back อ่า อย่างเงี้ย ลินชอบดี แต่ภาคสี่ไม่มีนะ เงียบเป็นเป่าซากกันหมดเลย อาจงอาเจเฮิร์ก <sighs> โอเค เจอเหตุการณ์ อุบัติเหตุนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาเจ ไม่ลองสักแกเลยเห็นไหม ว่ามันโดนโจมตีฮี่ฮ่า นอกจากข้ามสะพานไปมันไม่ได้มัน อ๋อ ข้ามสะพานไปแล้ว นึกว่ามันจะให้ตรงไป อ่า standby ที่ Molotov ไว้ข้างหน้ามีพากันแวนวะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นธนูระเบิดก่อน เยี่ยม ไม่รู้ว่าจะใช้พุ่มพิศวงได้เปล่า ไม่น่าได้นะ ไม่ได้วะ มีแต่ก้อนหิน ถ้า ถ้ายิงตรงๆแม่งเห็นกูอีก โอเค ไม่เป็นไร เออ อีกากด่ากู มึงเก่งมาแต่ใดวะ ตายยัง ไม่เหลือ ข้ามสะพานลำน้ำไป ฝั่งนี้เขาไม่สร้างที่กั้นขอบเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบไก่แล้ว อะไรอะไรมึง ลงมา แกะ เจอคูณสองเลย วันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย เอ้ยกาดกาดกาด เออเอาเก่งเก่งเอ้ยเอ้ย โกลเด้นพาร์ทมาช่วยไม่ต้อง ชูเกียวสว่าง มันแปลว่าอะไรไม่รู้ เอ้าแล้วใครชนกูวะ เฮ้ย มึงกล้ายังไงวะเนี่ย ขับรถชนกูเฉยชาวบ้าน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ้าจะไปให้ได้เลย คือคาม่ากูยังไม่เต็มไง ถ้าคาม่าเต็มเนี่ยมึงตายไปแล้วชาวบ้านกวนตีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถชนตูดอาเจบางอภัยให้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เอ้ยระวังชนแมน แล้วเขาจะไปยังไงวะ รถระบายไม่ทัน เออช่วยเขาหน่อย อ่ะ มามาช่วยช่วย ระบายรถให้ อ่ะ ไปได้แล้วใช่ไหม ยังอีกเหรอ อ่ะรอแป๊บ อ้าวคันนี้เขายังมาได้เลย รอแป๊บเดี๋ยวระบายรถให้ เออ มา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  ระบายรถให้แหละ เออ โอเคยัง ไม่ยอม ทำไมไม่ยอมมากันอีกวะ อะไรเนี่ย ไม่มางั้นหนูเก็บของกันนะ หวังว่าพี่คงเข้าใจ <sighs> อ่า เก็บเก็บไป เนี่ยเนี่ยทีเนี้ยจะมา เออ งงอะไรกันวะ เอากลับรถกันหมดเลย อะไรวะเนี่ย กูงง ระบายรถให้แล้วก็ไม่ยอมไปกัน โอ้ พี่บ่าวคะ อาเจมาหาแล้วจ้า สวัสดีจ้ะ ไม่คุยนะ ถ้าคุยก็เป็นการเริ่มภารกิจ <laughs> อย่าให้ขึ้น cursor เขียวก็เป็นพอเราจะยิงแกล้งพี่แกได้แบบไม่โดน เดี๋ยวเว้นว่าปืนระเบิดนะ อันนั้นยังไงก็โดน อ่ะยิงใกล้ๆ ยิงยิงตีนอีกตีนไม่โดนเห็นไหมอ่ะหันซ้ายหันขวาเหมือนไม่เห็นกูอ่ะโอ้ใจร้ายอ่ะอาเจอุตส่าห์เดินมานะเนี่ยตั้งไกลใจร้ายใจดำปาตูดแม่งเลยลองไห้เมื่อกี้ทำอะไรวะเกาหัวเหรอพี่บ่าวเฮ้ยอีแดงวะยิงเรียกแม่งเลยมันมาไหมวะเอ้ยมันมาวะเออนะลุ้นเนาะถ้ามันมาฆ่าพี่บ่าวจะเป็นไงโหกูนี่ความคิดอัปรีมากฝันไปเหอะเอ้ยเอ้ยมันมาวะนึกว่ามันไม่มากูแอบก่อน <laughs> ไม่เห็นกูหรอกเฮ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวอยากอยู่วะมันจะฆ่าพี่บ่าวไหมวะมันจะฆ่าพี่บ่าววะมึงอยู่นั่นเฮ้ยมันปาวะมันปามันปาใครมันปากูหรือมันปาพี่บ่าววะน่ะว่าพี่บ่าวเป็นโกลเด้นพาดไม่รู้เหมือนกันว่าเออไม่ปาเว้ยแล้วมึงนี่ก็ยืนเด๋อนั่งเด๋อแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยมึงเข้ามาดิ
Not here anymore.
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ว่ะเอ้าตายซะเอ้ามันไม่เห็นมันไม่ยิงพี่บ่าวอ่ะ
Everyone keep your eyes open.
แม่งยังมายิงกูแทนเนี่ยเดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนเราหลีกเลี่ยงการปะทะ <laughs>
All of you keep your eyes open.
เอ้ยมาอะไรนักหนาวะ
He's here!
มันอยู่นี่เออพี่บ่าวร้องฮืออยู่
I'm moving.
ไอ้โล้น <laughs> ไอ้ห่านี่เกียนเกียนอืมกระโดดเชื่อเออกวนตีนพี่บ่าวก่อนแป๊บนึงลองรอให้มันยิงโดนพี่บ่าวดิอ้าวแล้วพี่บ่าวพอจ้าโอ้ยกูอ่าร้องร้องแบบกูอยู่นี่ไอ้โง่เออมามึงอยู่นั่นโอ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวก้มลงหลบหาที่หลบก้มลงเร็วพูดภาษาอะไรวะบางทีกูก็แกะไม่ออกเลยนะภาษามึงเนี่ยไอ้มึงอยู่นั่นอ๋ออ๋อเอ้ยฆ่ามึงนะง่ายจุงเอ้ยยิงมาเลยอย่ายิงให้โดนถังไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายเอาพี่บ่าวหลบไว้โอ้ยโดนไฟเลย
I'm gonna put you in the
เออยิงมา ไอ้มึงนั่น เฮ้ยมันโยนระเบิดมาวะเหี้ยเดี๋ยวพี่บ่าวตาย นั่นมันอะไรนะ ไม่ต้องกลัวกูหรอกแล้วมันโดนพี่บ่าวไอ้ฮานี่ แต่ก็อยากรู้ว่าถ้าโดนศัตรูฆ่าตายมันจะเป็นไงวะ มึงพร้อมหรือยังอะ มาด่าดิเดี๋ยวมาด่ากวนตีนละ เฮ้ยมึงอยู่นั่นหรอกูอยู่เนี่ยแล้วไง วิ่ง วิ่งหลบรอบบ้าน คิงหมิงอยากได้หัวมึงเหรออยากได้หัวอยากได้ตัววะ ฮ่ามัน <laughs> ยิงมาดิยิงยิงก็โดนพี่บ่าวเลยอ่ะ ยิงดิ ออกมาสิวะ <laughs> มาด่ามาด่าลินชอบมาด่านะ อ้าวเฟี้ยงระเบิดไปหาพ่อมาตอนนั้นกูอยู่นี่ไอ้สัตว์ อ๋อ ยิงมา ยิงมาดิ อ้าวไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงจะถอยว่ะ ไอ้เหี้ยการถอยแม่งเหมือนเพแกนในโหมด map editor เปียบถอยไงขาทางเนี่ย <laughs> โอ้ยกูก็ดูอะไร อ๋อหล่นหล่นหล่น เฮ้อเอาปลาระเบิดไปแก <laughs> จะมาโดนพี่บ่าวแล้วกูร้าย อู้ย กูจะหามึงให้เจอ พอขาแม่งก็วิ่ง <laughs> พี่บ่าวก็จะหลบตกลงมันไม่ยิงพี่บ่าวใช่ไหมมันไปแล้วว่ะมันไปแล้ว อ่าถ้ามันพูดว่ามันไปแล้วแสดงว่ามันหาเราบ่เจอ มึงซ่อนไว้นะจะหามึง เฮี้ยดิปวดตีนนะ อะไรวะ ไม่ต้องกลัวกูหรอกใครกลัวมึง <laughs> อ้าวใครเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนเพลงวะ เฮียมันมาแล้ว <laughs> อุ้ยเฮียโดนอะไรบาด อ้าวงง กูจะจัดการมึง ทำเฮียอะไรขึ้นรถเหรอ <laughs> แกล้งพานนี้ไม่ทำหาเลยแหละแกล้งโกลเด้นผาดกับ แกล้งศัตรูแล้วแกล้งพี่เบา ปาตูดแม่งพี่บ่าวก็ยืนเด๋ออยู่ ทีเงี้ยทำกลัวแม่ที่ช่วยเราเอาปืนพกเข้าไปเฮ้ยกูเรางง อ่าข้างหน้ามีโกลเด้นพาดหนึ่งคันนะไม่ช่วยเพราะไม่เห็น ไม่อยู่ไหนวะมันหาเราไม่เจอนะอะไรนะ เสียงปืนเหรอ ปีนไม่ได้ด้วยตายซะ มึงยิงพี่บ่าวไปเลย แล้วกูจะไม่ว่าอะไรมึงสักคำ ดูก่อนมันออกซ้ายหรือออกขวาอ่ามาทางนู้นไปทางนี้เอ้ย อยู่แหละอายหลบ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  อะไรน่ะ โกลเด้นผ่าจะมาช่วยป่าวะ ไม่มาเว้ย ไม่มาไม่มา
Bringing the fight to you.
กูจะสู้กับมึง มันไม่ปาระเบิดแล้ววะสะกดว่าระเบิดมันหมด <laughs> ยิงพี่บ่าวแบบเลย โหเพลงก็ <laughs> ไม่ได้อะถ้าเราเป็นฝ่ายยิงพี่บ่าวแต่เองเดี๋ยวมันจะเฟล
Let's end this now.
อ่ะมาสิเดี๋ยวนี้เลย แต่ให้คิดก็คือถ้า ศัตรูยิงพี่บ่าวตายก็คงเฟลไม่ต่างกัน
Cover me!
มันหากูไม่เจอเลยจริงเหรอวะเนี่ยกูเดินรอบบ้านหลายรอบแล้วนะ อ่าอ่าเอาเข้าไป
I guess he ran away. Coward.
ปีนก็ไม่ได้อ่ะอะไรวะ แล้วเพลงมึงนี่ก็
Better find him.
<laughs> เอ้ยหากูไม่เจอกากอะเนี่ย จนจนพ่อค้าไปนู่นแล้วอะ
Was he over there?
<laughs> จนพ่อค้าบอกกูไม่ยุ่งแล้วอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแกโปสเตอร์แม่งเลยหมาใช่ให้หานี่โง่แล้วหากูไม่เจอเนี่ย เออกูอยู่นี่ไง เห็นตูดกูปะ เอ้ยไม่เห็นอีกกากอะแหละ <laughs> พี่บ่าวมึงก็ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นอย่างเดียวไงวะ ยิงนู่นก็ไม่ได้
You in the grave.
มึงก็ยืนเคารพธงชาติเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะอุ้ยอุ้ยเดินค่ะ อุ้ยขอโทษโดนค่ะ
Killing you will
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอีกวะ ฆ่ามันเรื่องง่ายมาก เมื่อกี้โดนอะไรวะ เอากลัว ไม่ต้องทำอะไรละพันเนี่ยเล่นกับพี่บ่าวเนี่ย
Yourself a warrior?
โผล่หัวมาสิ
I'm going after him.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพื้นรองเท้ามันแปลกๆอุ้ยเลือดพี่บ่าว โอ้เลือดสีสดดีจุง อุ้ย
He's not here anymore.
ชิบไก่แล้ว ออก <laughs> กูเดินง่ายๆเลย
Yourself up.
ออกมาสิ ไม่ไปหรอก พูดล่อกูปะ ระวังอย่ายิงโดนถังแล้วกัน
Give up!
ยอมแพ้นะ มันต้องพูดเสียงแบบไม่ชัดเลยนะ ถึงจะเข้าใจไอ้นั่นมัน อะไรว่าอารมณ์ของมัน ตายซะ เสียงมันแบบพี่บ่าวนี่ก็ อ้าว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 มีคนมาช่วยวะ ตายซะ พี่บ่าวมึงก็ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเดียวเลยเนี่ยนะ เออเอายิงโดนป้า
Let's end this now.
เฮ้ยมึงมึง อ่าอ่ามันเห็นกูเว้ย แล้วมันเล็งปืนไปไหนวะ
You'll die here.
มึงตายที่นี่แหละอ้าวเจอเจอสามลุมอ่ะ ไปไปไป
Give yourself up!
อุ้ยโอ้โหมันโยนระเบิดเอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็นอีก อ้าวเห็น อ้าวเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าโกลเด้นผ่านก็ปาระเบิดได้โอ้ ขอบคุณมากค่ะพี่เขาซัง ขอบคุณมากป้าป้ามากป้า ขอบคุณจ้าเป็นไงพี่บ่าวรอตายไปนะ ตูดหน้าตีใช่ไหมแน่นฟึดเลยเอา อีห่านี่กูส่องตูดมึงอยู่ อย่างดื้อ เออเอออะเอออะแบบ อ่ะ part นี้ไม่ต้องทำแล้วแหละอ่ะ ก็ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะมาเจอกันใหม่ part หน้าจ้า part นี้แต่แกล้งพี่บ่าวเว้ยเจลินนี่เฮ้ย